สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆ คนนะคะ มาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะ กันทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะ ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 นะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ และคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะ มีอะไรบ้างนะคะ มีด้วยกัน 3 กองด้วยกันนะคะ เป็นไพ่ชุดไรเดอร์เวทเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ มีตัวเลข 1 2 3 นะคะ ก็ให้คิดไว้ในใจนะคะ ว่า ขอเลือกตัวเลขที่เป็นตัวเลขของเรานะคะ ก็มีเลข 1 เลข 2 และเลข 3 นะคะ เลือกได้แล้วนะคะ ก็ คิดไว้ในใจหรือว่าจะพิมพ์บอกข้างล่างนี้ก็ได้นะคะแล้วมาดู คำตอบกันค่ะ เรามาดูเริ่มกันที่กองที่ 1 ก่อนเลยนะคะ กองที่ 1 กองนี้นะ 1 2 3 นะคะกองที่ 1 นะคะ การงานค่ะ พรุ่งนี้นะคะ การงานค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เราสามารถดูแลบริหารจัดการเรื่องงานต่างๆเนี่ย ทำได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะคะ ถ้าต้องการการช่วยความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ส่วนการเงินค่ะ การเงินขอให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ มันมี โอกาสต้องเสียเงินในเรื่องพวกนี้เข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องการเงินนะคะ ต้องมีเรื่องของการมีเงินสำรองไว้นะ ในการไว้ในส่วนที่ฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ ในไพ่ใบนี้มันอาจจะมีเรื่องเหตุการณ์ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะคะ เป็นที่เราไม่ได้คิดเอาไว้นะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเรื่องของการเงินนะเราก็ต้องมี เงินฉุกเฉินนะเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ต้อง เขาเรียกว่าต้องบริหารจัดการการเงินเรื่องนี้ต้องมีอยู่ในทุกๆคนนะเอาไว้เผื่อฉุกเฉินแบบนี้นะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องการ ความเป็นส่วนตัวต้องการอยู่คนเดียวนะบางที อาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ได้ ต้องการอิสระต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากกว่านะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ แต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็สบายๆไม่มีอะไรต้องกังวลมากนะคะ คำแนะนำค่ะ ขึ้นมา9ดาบนะ อันนี้เขาบอกว่าบางทีเราอาจจะมี ความคิดวิตกกังวลในเรื่องของอนาคตมากเกินไปนะบางทีเราต้องกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันนะคะอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นก็อย่า เพิ่งกังวลไปล่วงหน้านะเราก็เขาเรียกว่าเราต้องมีแผนการสำรองไว้ในแต่ละเหตุการณ์ไว้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องกังวลไป ว่า ไปในอนาคตมากจนเกินไปนะคะอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันดีกับเราเสมอนะคะโอเคค่ะก็จบกองที่1แล้วนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกองที่2นะว่าเป็นยังไงการงานค่ะ ขึ้นมา Justice นะการงานพรุ่งนี้มีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจต้อง ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ยากนะในการที่เราต้องคิดและตัดสินใจนะคะขอให้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ประโยชน์ต่างๆผลประโยชน์ต่างๆให้รอบคอบนะคะรอบๆด้านก็หาข้อมูลให้ดีนะคะเพื่อเอามาประกอบในการตัดสินใจนะ ส่วนการเงินค่ะ การเงินเป็นขึ้น Judgment ขึ้นมานะคะไพ่กรรมกำหนด พรุ่งนี้นะคะถ้าเกิดมันเหมือนกับ ที่ผ่านมาเราเคยทำเป็นไพ่กรรมกำหนดคือทำกรรม เคยเหมือนกับว่าเราเปิดช่องทางการเงินอะไรไว้นะมันก็จะมีรายได้เข้ามาตามช่องทางการเงินนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไร ให้มันเกิดรายเหมือนเปิดช่องทางการเข้าของรายได้เข้ามามันก็ไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มที่จะเปิดช่องทางการ ให้เงินเข้ามาเนี่ยมากขึ้นนะคะมันก็อนาคตนะคะมันก็จะมีเงินเข้ามาตามช่องทางที่เราเปิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะหมายความว่าความสัมพันธ์ขอให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาซึ่งกันและกันนะไว้วางใจซึ่งกันและกันทุกๆอย่างนะคะ มันดีอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครที่ยังโสดนะคะอยาก แล้วก็อยากมีคู่อันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากมีคู่นะคะก็ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาแล้วอาจจะต้องอาจจะอันนี้มีการสวดมนต์ขอพรนะคะในเรื่องของความรักก็อาจจะประสบความสำเร็จนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีคู่แล้วนะคะก็ คิดในเรื่อง คือเหมือนกับว่าคิดหรือว่าประสงค์สิ่งใดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะเขาบอกว่าให้ ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะบางทีไอเดียหรือว่า เรื่องดีๆนะคะมันก็จะมากับ การที่เราได้ ทำอะไรใหม่ๆเนาะ ลองดูนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่องทางทางการเงินนะถ้าเกิดลองเปิดช่องทางทางการเงินเพิ่มขึ้นเนี้ยมันก็มีโอกาสที่รายได้ของเราเข้ามามากมากขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ลองทำอะไรใหม่ๆดูนะแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกองที่3นะคะมาดูกันนะคะ การงานนะคะ พรุ่งนี้ค่อนข้างสบายๆนะชิลๆนะคะทุกอย่างสามารถบริหารจัดการได้อย่างสบายๆเลยนะคะไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ส่วนการเงินค่ะ การเงิน ยังคงไม่ชัดเจนนะสิ่งที่เรารอคอยอยู่อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบนะคะในเรื่องของการเงิน ก็ให้ รอต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินนะ ความรักความสัมพันธ์ขึ้นมา10เหรียญนะคะค่อนข้างดีนะคะครอบครัวสนับสนุนให้การสนับสนุน support ในทุกๆเรื่องนะคะเข้าใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เนาะ ถือว่าไพ่ใบนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะ ขึ้นมา The Hierophant นะคะก็คือให้ พรุ่งนี้ในเรื่องมันเป็นไพ่พระขึ้นมานะเขาบอกว่าอาจจะต้องถ้าเป็นเทคนิคนะถ้าเกิดอยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะให้ประสบความสำเร็จอะไรนะคะก็ให้สวดมนต์ขอพรนะจากพระนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเทคนิคในวันพรุ่งนี้นะคะหรือว่าการที่เรา ขอพรจากพ่อแม่เรานะคะหรือว่าการที่เราดูแลพ่อแม่ของเรานะคะ ก็จะทำให้มีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะโอเคค่ะจบแล้วนะคะในไพ่ประจำวันนะ